ushe naa, ushe taa taa kalanji ni cawa unia wazii laya tu naa taki naa je pekuu pe tu to naa maa naa ee he he naa pe toa anzii linga janong yan taa je pekuu inzii taa yekuu Ui, mà canh được nó ơi ở... nó... cái đó <laughs> nó cái nó chứ em nó em bạn nghe tụi coi bé mà tụi coi cái bé coi ô Ai có chắc ừ, có đây tại. có mà Ừ, có mà. Ta này, không có tiền đâu. Nè, bây giờ cả. Nè, chứ cũng Nè, cả.

เจ๊เปก่อนจะปดตัวน้อยโหยมอย่ก็หนูเจะซื้อจได้ตไปซื้อจะหนักตัวย่ย่โอ้โอ้ย่อน้อืก็ตก็โอ้ยโอยวละวตึงตนหลัยอ้หลวมันหน่อยยโอ้คอของคือหยวอ้องรอ

เนี่ยชุกระจุกเทือดต่อหรออ๋อดูกระจุกบ้าเฮ้ยมันดูได้หรออไปชุดก๋วยเครื่องเสียข้าัดต่อโอไม่ด้หรอช่วยเจ้าชัดโอ้กระช่กยข้าวห่งว่าช่วยเค้าลิ่ก็แล้วอมองอยากกินตรงเจแล้ไหมคุณสาย

อเ่แต่ลียนะโอ้น oh, <c oughs> <sh> ่าสจจุันได้ก็มาน่ะต้องถกระเตู้เลยเก็จะน้ากิมังเบอ่ะืมจงกก็ตู้ไปเกตู้เลเนาะ่กได้ลนี่เป็นหนูที่ได้ขายะากไปต่อก็มาตู้เหรอเฮ้ย้อง้าน้องสาวรู้หมก็มาดูนะจนเด๋อ้ออเล

कातेपोंग यो छयो यार